สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
หลอกมาเชือด
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะฮะวันนี้เสียงกระจกแตกมาอีกแล้วนะครับนะก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ เพราะว่านะก็ ไม่สบายด้วยนะครับ ติดช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็หลงไปกับสงกรานต์นะวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เล่นเป็นเกมห้านาที โอ้โห โดนเบี้ยสูงอีกแล้ว แม่ ฮิตกันจังนะครับ เบี้ยสูงนะ เออ ไอเราก็แก้ไม่ค่อยเก่งด้วย อืมเขา โยกม้าเข้ามาแล้วก็โยนเบี้ยให้กินไปเลย เอากินมาแล้วก็กินกุ๊กเข้าไป อย่างนี้ไม่ต้องมานั่งแก้ให้มันเมื่อยนะครับ อ่ะ กูต่อสู้เปิดขุน เราเปิดเบี้ยเขาเปิดมา เอาเรือมากดขุนไว้อีก เอากดขุนขุนไปไหน เอาเรือกดอีก ตามกดไว้ก่อนนะ อืม ยังไงดี เอาเขา เอาเรือมากดมาแต้มนี้แล้วจังหวะนี้ก็ปูเบี้ยเข้าไปเขากินตัด เรากินตัด เอาเม็ดแทง แบบนี้ขายโคนนะครับนะ โคนขายได้ ไม่ต้องกลัวเสีย ยัดโคนเข้าไป เขากินกวบ เรากินกวบเข้าไป เปิดลุกแล้วก็กินโคนกวบเข้าไป ไม่ได้มีเขาเรียกอะไร ไม่เสียเปรียบนะครับนะ จังหวะนี้เราก็ยังไม่เสียเปรียบ แต่ว่าเราเป็น เม็ดสู้กับเบี้ย เอา เอาเรือมาต่อก็เอาเรือมาผูกไว้ก่อน ยึดครองเขากินกวบมาเราก็กินกวบเข้าไป เอา โอ้โห อ้าว เอาเรือมากันนะ กันไม่ให้เรากินเบี้ย แบบนี้แล้วก็เอาโคนยัดเข้าไป เขาเสริมโคนแบบนี้ก็เอาเบี้ยกินตัดกวบเข้าไป เขากินก็นะ จังหวะนี้มีตำแหน่งของแท่นนะ แท่นโคนก็โคนยัดเข้าไปอีก ยืนไว้สวยๆก็ให้ก่อนนะ ยืนเข้าไว้ คู่ต่อสู้เอาเรือออกมาด้าน ซ้ายมือ แล้วก็เรือไปจับกินเบี้ยนะ กินเบี้ยเอา เขาก็เอามาล้วงตับหลังบ้านเหมือนกัน แบบนี้ก็เอาเรือกินกบเข้าไป แน่ กินเราเหมือนกัน เอาถ้ากินเราแบบนี้ เราก็เป็นรองนะครับเพื่อนๆนะ แต่แบบนี้เป็นรองนี่ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ หาเสมอก็ได้นะ จังหวะนี้คิดแล้วดูแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะต้องนะ เขาเรียกว่า ดักกินเรือ หลอกมาเชือด เอาขุนถอยลงมา เขากินไหม เขากินอ่ะเขากิน เอาขุนขยับเข้ามาเพื่อ จี้กินเรือ แบบนี้เอาขุนเข้ามา เอา เขาตีลุกตีลุก ปิดนะฮะไม่ให้เรือออก เอาเรือออกมาแบบนี้เอามาปิดอีกไหม เอามาตัวเดิมดีกว่านะครับ มาตัวบนเอาไว้อย่างนั้นก่อนนะมาปิดเข้าไปอีกเอาตีลุกเอาติดเข้าไปอีกเอามาเอาแบบนี้ก็เสมอนะเสมอก็เสมอไปนะครับเพราะว่าเราเป็นรอง อ่าเบี้ยความกับเม็ดเอาแทงเบี้ยแบบนี้ก็เรือมาติดกินขุนนะครับเอ้ยมาติดกินติดเรือแหมมาติดกินขุน โอ้โหเรือไปไหนนะเรือไปไหนเรือลำบากแล้วนะครับนะ โดนเข้าแล้วนะโดนหลอกมาเชือดเอาแบบนี้ก็ติดกินเรือเข้าไปอีก เอากินโคนไหมอ๋อจะกินโคนงั้นถอยโคนเข้ากลับมายัดกินเรือ จังหวะนี้เรือไปไม่ได้นะครับเรือตายแล้วนะครับนะ เรือตาย คู่ต่อสู้ แทงเบี้ยยัดเข้ามา จังหวะนี้เราจะกินเรือก็ใช่ที่นะฮะเพราะว่าเขากินหงายแบบนี้ก็เอาเบี้ยกิน กวบเข้าไป เรือเขาต้องออกนะฮะเรือเขาต้องออกออกไม่ได้นะต้องกินกับเบี้ยนะกินไหม เอา จะกินไม่กินเอากินเบี้ยกินเบี้ยแบบนี้เราก็กินด้วยนะฮะเอาโคนกินยัดขึ้นไปอีก เอา เบี้ยขึ้นมาแบบนี้ลอยลอยขาดขาดแบบนี้เอากุดไปจับไปก่อนนะเดินไม่ได้เอาเอาม้าจะมาผูกจะกินจะตีลุกนะจะตีพอง แบบนี้ก็กิน อืมกวบเข้าไปก่อนพองก็พองไป ลงมาสิครับ โอ้โหลงมาไม่ได้นะเอาลงมาไม่ได้นะก็ตีผ่องแล้วก็กินโคนแบบนี้เอาขุนหารดันเข้าไปอีก กูต่อสู้เอาโคนไปผูกเอาโคนไปผูกเอาขุนไปยัดเอาโคนไปยัดกินม้า อืมแต้มไหนดี จังหวะนี้ดูแล้ว ถ้าเอาโคนผ่องเขากินเรากิน เอาเรือมากดกินโคนก่อนที่กว่านะ เพราะว่า ม้าสองตัวเขานะเขาขาดนะครับ ถ้าโคนไปอยู่ม้าขาดเอ้าเอาม้าไปผ่องเราก็ ไปติดกินม้าอีกเอาโคนมีปัญหาอีกแล้วโอ้โห โคนม้านะม้าสองตัวมีปัญหา แบบนี้จะเอายังไงจะเลือกกินแบบไหน เอาเขากินแต้มนี้เอาเราก็กินกบเข้าไปด้วยม้ามีปัญหาอีกแล้วเอาโคนถอยก็ไปผูกเอาโอ้โหนะ เอาโคนถอยไปผูก เราเอาเรือไปกด กินโคน อืมเอาม้าไปกันก่อนนะฮะไม่ให้ม้าเขาออกนะไปกันไม่ให้ม้าเดิน จังหวะนี้ไม่ให้ม้าเดินฮะม้าเดินไม่ได้นะครับ เอาขุนมารับเอาขุนมารับ เอาเบี้ยไปกัน ให้เบี้ยไปกันไม่ได้นะจังหวะนี้ก็ดันขึ้นไปก็ ได้แค่ผูกอย่างเดียวนะ อืม ดูแล้วเบียดตัวนี้ก็ เอา ไปก่อนแล้วกันเอา เอามามาต่อแล้วอืม มามาต่อจังหวะนี้ อืมเอามากินเข้าไปเลยครับนะกินกุ๊บเข้าไป เขากินอ้าวคน คนยังมาไม่ได้นะเบี้ยเดินไปเอาเดินไปไม่ดีนะ เขากินฟรีกินฟรี เอาขุนกลับ ขุนยังไม่กลับเอาเบี้ยดันขึ้นไปก่อนนะเบี้ยดันขวามือดันขึ้นไปก่อนเตรียมหงายเอา โคนขึ้นมาแบบนี้ก็ยัด เบี้ยขึ้นไปแต้มนี้สวยงามนะครับเพื่อนๆนะโคนขึ้นไม่ได้นะโคนขึ้นไม่ได้เม็ดกินเบี้ยไม่ได้นะโคนขาดอือหือ แต่แบบนี้ก็มีด้วยเอ้า เม็ดมาไล่ม้าไม่ได้เนื้อมาไล่ม้าไม่ได้ก็เอาม้าตีพองเข้าไป พองเข้าไปเอาแล้วก็พองเข้าไป เอาแล้วก็กินโคนโคนดีกว่านะ ควบเข้าไป โอ้โหเอากินเบี้ยเรากินเบี้ยเรา กินเบี้ยเราเอาเรือพองอีกอืมเอาจับกินม้า กลับมา กินม้ากินเรือเอา ไม่ผูกด้วยไม่ผูกเอาหงายกิน เม็ดเข้าไปเอากินกินกวบเข้าไป โอ้โห กูต่อสู้นะ กินม้าเข้าไปแล้วแต่ว่าเรา ไม่สนใจนะครับแต่นี้จังหวะนี้ก็เอาขุนเข้าไปบีบขุนเข้าไปบี้นะฮะ เพราะว่าเหลือตัวพอนะเขาเรียกพอไล่พอกิน จังหวะนี้หงายเข้าไปเอาโอ้ ไม่ดีนะยืดเลือดออกมาก่อนแล้วก็ขุนติดเข้าไป เหลืออีกแล้วเหลือเป็นปัญหานะ เหลือมีปัญหานะครับ เอาเหลือสี่สิบสี่โอ้โหไหวไหมเนี่ย เอาโดนติดเรืออีกแล้ว อืมขุนไม่ได้ขุนไม่ได้ขยับเรือเข้าไป จับเรือออกมาเหลือสามสิบหก สามสิบหกเอาเรือตีพองเข้าไปอืมน่าจะทันอยู่นะครับเอาขุนติดเข้ามาขุนติดเข้ามาเอาเม็ดเข้าไปเอา ขุนติดมาแบบนี้เอาขุนกลับไปแล้วก็เอาเรือตีลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับก็ยังไม่หายดีนะครับยังมีอาการนะฮะ เขาเรียกจมูกบี้นะฮะยังเป็นหวัดอยู่นะครับก็พยายามนะฮะจะกลับมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมเรื่อยๆนะฮะวันนี้ ชมกันไปหนึ่งเกมก่อนนะครับจังยันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย